สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเช็คนะครับว่า ในกรณีที่ เราอยากจะรู้นะครับว่า ปลั๊กตัวไหนไอ สายไฟเส้นไหนนะครับที่มีไฟ 12 โวลต์ มาเข้ากล่องนะครับบ้างนะครับผมก็มีพี่ๆนะครับขอมาอีกเช่นเคยนะครับบอกว่าทำคลิปให้หน่อยนะครับเกี่ยวกับ ปลั๊กนะครับ เสียบกล่อง ECU นะครับถอดออกมานะครับแล้วก็ ไล่เช็คดูนะครับว่าพินตัวไหนนะครับที่จ่ายไฟมา 12 โวลต์นะครับทั้ง2ปลั๊กนะครับบนล่าง วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเช็คให้นะครับผม อันนี้ผมก็จะทำการถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กนะครับทั้ง2ตัวออกนะครับผม ปลั๊กกล่อง ECU นะครับผม อันนี้ผมก็ทำการถอดออกแล้วนะครับผม ทั้ง2ตัวแล้วนะครับผม ทั้ง2ตัวแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะไปทำการออนสวิตช์กุญแจนะครับ เดี๋ยวผมปรับไปที่ วัดโวลต์ DC ก่อนนะครับผม จากนั้นนะครับก็จะมาทำการออนสวิตช์ กุญแจนะครับผม อันดับแรกนะครับผมก็จะ ลบนะครับผม ลบผมจะ เช็ค ดูก่อนนะครับว่าเส้นไหนเป็นลบนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เส้นหนึ่งนะครับผมจะ จิ้มไว้ที่โครงรถนะครับผม แล้วก็ผมก็จะจิ้มดูนะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับว่า มีไฟตัวไหนที่จ่ายมา 12 โวลต์นะครับผม เส้นดำนะครับเหมือนเดิมนะครับผม สีดำนะครับก็ผมจะจิ้มไว้ที่โครงรถนะครับผมตรงไหนก็ได้ที่เป็นโครงรถนะครับ ส่วนสีแดงนะครับผมก็จะมาทำการจิ้มดูนะครับว่าเส้นไหนนะครับที่ไฟมา 12 โวลต์นะครับผม มาดูกันเลยนะครับ ให้หันปลั๊กไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็จิ้มดูนะครับ จิ้มดูนะครับผม อันนี้นะครับในกรณีที่ถอดปลั๊กนะครับผมก็คือ ถอดปลั๊กกล่อง ECU ออกทั้งหมดเลยนะครับทั้ง2ปลั๊กนะครับผม ทีนี้ก็มาเช็คดูนะครับว่า มีไฟออกมา 12 โวลต์นะครับ กี่รูนะครับผม กี่จุดนะครับผมอันนี้ก็มีพี่ๆขอเข้ามานะครับผมวันนี้ก็มาเช็คมาเทสให้เลยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เจอนะครับเช็คมา จิ้มนะครับดู ขาพินนะครับก็ เกือบจะครบแล้วนะครับยังไม่ เห็นนะครับผม ยังไม่ขึ้น12นะครับ อันนี้ก็ดูเป็นกรณีกรณีไปนะครับอันนี้ก็ในกรณีที่ นะครับถอดปลั๊กออกนะครับแล้วก็ ถอดปลั๊กกล่อง ECU ออกนะครับแล้วก็ไปทำการ on switch นะครับแล้วก็เช็คดูนะครับ ว่า มีไฟมา 12 โวลต์นะครับ ตัวไหนบ้างนะครับ จะมีไหมหรือไม่มียังไงนะครับก็ มาเช็คดูนะครับ ปลั๊กแรกนะครับผมสรุปนะครับปลั๊กแรกนะครับไม่มีไฟ 12 โวลต์มานะครับผม ไม่มีไฟ 12 โวลต์มานะครับต่อไปก็จะเป็นปลั๊กล่างนะครับผม อันนี้ปลั๊กบนนะครับจะไม่มีไฟ 12 โวลต์มานะครับ ทีนี้ปลั๊กล่างนะครับ ปลั๊กล่างบ้างนะครับผม อันนี้จิ้มดูทีละจุดเลยนะครับพินทีละจุดเลยนะครับผม ก็ทำการไล่ดูนะครับ ทีละจุดนะครับ เนี่ยมีอยู่พินตัวนี้นะครับเนี่ย พินตัวนี้นะครับใกล้ๆ ให้หันปลั๊ก ECU ตัวล่างแบบนี้นะครับผมมันจะเป็นเนี่ยพินตัวล่างนะครับผม มี1จุดแล้วนะครับที่ไฟออก12โวลต์นะครับผม ที่ไฟมา12โวลต์นะครับผม แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ยตรง แถวเดียวกันนะครับแต่เป็นตัวถัดมานะครับเป็นรูที่ เดี๋ยวก่อนนะครับ1 2 3 4 5เป็นรูที่5นะครับผมจะมีไฟมาเลี้ยงที่12โวลต์นะครับผม ที่จะมีไฟมาเลี้ยงเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับที่มีไฟนะครับจะมีอยู่2จุดแล้วนะครับผม จากนั้นก็เช็คจุดอื่นต่อนะครับผม ก็จะมีไฟมาที่3จุดนะครับผมจะมีไฟ 12 โวลต์นะครับในกรณีที่เรานะครับถอดปลั๊กกล่อง ECU ออกนะครับทั้ง2ตัวนะครับ มาเช็คแบบนี้นะครับผมก็จะมีไฟ มา2จุดนะครับจุดแรกนะครับก็คือจุดตรงนี้นะครับแถวแรกเลยนะครับบนล่างนะครับผม บนและล่างนะครับ บนและล่างจะมีไฟมา12โวลต์นะครับผมเนี่ยให้หัน ปลั๊กอย่างนี้นะครับผมให้หันปลั๊กแบบนี้นะครับสีฟ้าตัวใหญ่นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผม1จุด2จุดนะครับจะอยู่แถวแรกนะครับบนล่างนะครับแล้วก็ แถวต่อมานะครับนับจากฝั่งซ้ายนะครับ1 2 3 1นะครับ2 3 4 5นะครับผม จุดที่3นะครับก็จะนับมาจากซ้ายนะครับแถวล่างนะครับจะอยู่พินที่5นะครับจะมีไฟมา12โวลต์นะครับผม สรุปนะครับก็คือ กรณีที่เราจะเช็ค ว่านะครับ ไฟนะครับมานะครับ จากนะครับ แบตเตอรี่นะครับที่เรานะครับ on สวิตช์แล้วนะครับไฟมารอที่ปลั๊กนะครับ12โวลต์มีอยู่3จุดนะครับ1 2นะครับแล้วก็3อยู่ตรงนี้นะครับผม จะเป็นปลั๊กล่างนะครับ จะเป็นปลั๊กล่างนะครับจะมีไฟมา3จุดนะครับ ครับส่วนพี่ๆคนไหนนะครับสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับผม ครับยังไงก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องสอแจะด้วยนะครับผม ลงทุนนะครับทำให้นะครับก็ <laughs> ลงทุนทำให้นะครับก็ ถือว่า เป็นประสบการณ์ของผมเหมือนกันนะครับผมก็จะได้รู้เพิ่มมีความรู้เพิ่มเติมนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอจบการ รีวิวนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม